ราคาน้ำมันดิบบ่งชี้สัญญาณฟื้นตัวที่น่าจับตามอง หลังจากที่ตลาดคาดการณ์ว่ารัฐบาลสหรัฐ อาจผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรต่อฮังการี ซึ่งยังคงนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องแม้จะมีเสียงวิจารณ์แรงจากกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรป และพันธมิตรนาโต ซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าแนวโน้มนี้จะส่งผลต่อราคาน้ำมันในอนาคตอย่างไร และนี่คือ จุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่ที่น่าจับตามองคือการนำเข้าของจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคาน้ำมันปรับตัวดีขึ้นในช่วงนี้ โดยนักวิเคราะห์จากบริษัทไทยออยล์ระบุว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันนั้น มาจากการฟื้นตัวของราคาน้ำมันดิบเวสต์เทกซัสและเบรนต์หลังจากตลาดรับรู้ว่าสหรัฐอาจจะมีการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรต่อฮังการี ซึ่งเป็นผลมาจากการประชุมระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีฮังการีที่ทำเนียบขาวในช่วงที่ผ่านมา ฮังการียังคงพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียโดยตรงตั้งแต่เกิดความขัดแย้งในยูเครนเมื่อปี 2022 ซึ่งก็เป็นสาเหตุให้เกิดเสียงวิจารณ์จากกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรป และนาโตว่าการตัดสินใจนี้อาจส่งผลต่อเสถียรภาพของ ตลาดพลังงานโลก สำหรับตัวเลขล่าสุดราคาน้ำมันดิบเวสต์เทกซัสในวันที่ 7 พฤศจิกายน อยู่ที่ประมาณ 59.75 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ประมาณ 0.32 เหรียญขณะที่น้ำมันเบรนต์อยู่ที่ 63.63 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 0.25 เหรียญสะท้อนให้เห็นถึงแรงหนุนจากความคาดหวังของตลาดว่ามาตรการคว่ำบาตรอาจมีการผ่อนคลายมากขึ้น นอกจากนั้นราคาน้ำมันยังได้รับปัจจัยบวกจากข้อมูลล่าสุด จากสำนักงานศุลกากรจีน ที่รายงานว่าปริมาณการนำเข้าน้ำมันดิบ ในเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้นราว 2.3% จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ 48.4 ล้านตัน ซึ่งเป็นผลจากอัตราการกลั่นของโรงกลั่นในประเทศที่ยังคงอยู่ในระดับสูง แต่ก็มีแรงกดดันจากข่าวร้ายที่เกิดขึ้นในฝั่งสหรัฐ เมื่อสำนักงานการบินพลเรือนของสหรัฐ ประกาศลดเที่ยวบินหลายพันเที่ยว เนื่องจากขาดแคลน เจ้าหน้าที่ควบคุมการบิน ซึ่งเป็นผลจากการหยุดปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หลายราย เนื่องจากไม่ได้รับเงินเดือนตามระเบียบ มาให้เกิดความกังวลว่าความต้องการใช้น้ำมันในภาคการบินอาจลดลงในระยะนี้ แล้วคุณคิดอย่างไรกับแนวโน้มนี้ ตลาดน้ำมันจะยังคงมีความผันผวนต่อไปหรือไม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับมุมมองที่ว่าการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของราคาน้ำมันในอนาคต